สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้ <laughs> มีเด็กดื้อ หัวจะปวดนะครับ เอฟ ซี ดู ต้องถือไม้เรียว ดูดูเตะเขา ดื้อมากวันนี้ เถียงอีก บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ หืม ทำไมมันดื้อจัง จะชวนกันไปไหน ฮะ ดูมอง ไม่ต้องมามองหน้าเลย ฮะ จะชวนกันไปไหนนี่ ดู ดูบนบน มีบน ฮะ <laughs> พานก้มกินยา นี่แน่เตะ ชวนกันไปไหน เออมันนี่จับขาน้องไว้น้องดื้อวันนี้น้องดื้อมาก จับไว้เด้อ ดึงขาไว้ <laughs> แกล้งเขาแกล้งเขา ฮะ ชวนกัน เข้าป่า อืมอืมอืม อืม เดี๋ยวเลย หยุดเลย วางแผนทำอะไร ฮะ จะเข้าจะพากันเข้าไปเล่นในป่ายูคาเดี๋ยวเรา เอฟ ซี ดู ไปเตะเขา อย่างอีกอย่างอีก อย่างอีก เฮ้ย ถอย ถอยเลย ถอยอย่างอีก อืมใครจะมุดไปรก นั่นนั่น ไปอย่างอีกอย่างอีก โอ้งานเข้าแล้วทีนี้ เฮ้ย ถอย <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วยแล้วดูสิ ดู อืม ยังยัง ยังอีก วันหลังจะไม่พามาแล้วดูมันดื้อ เฮ้ย ดูสิ มุดเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว โอ้ตายแล้ว เบิ่งเด้อเสือ เสือเด้อเสือ เฮ้ย เสือกิน โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสิ อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย หยุดเลย อย่างอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดื้อดื้อไปเลยหาแม่เลย หาแม่เลยแน่อย่าเข้าป่าอยู่คาเลย ยังอีก หยุด ไปนู่นไปไปจะชวนกันมาเล่นนี่เฮ้ย ไปเลยหักเบิด หักเบิด โอ้ ตายแล้ว อืม ไปนู่น ไม่กินหญ้าได้วันนี้ ฮะ หากันเล่นอย่างเดียว ไปโบไปพาลูกพาลงพาลูกลงไป ไปกินนู่นไป เฮ้ย อาโบก็ พออาโบได้เฮ้ย อืม ดื้อใช่ไหม ไหนใครดื้อ <laughs> มามีบอกหนูเปล่าดื้อนะน้องดื้อ ใช่ไหม คนน้อยนี่ดื้อใช่ไหม หืม ยอมรับมา ทำไมพูดไม่ฟัง มามีดูหน้าตาสำนึกผิดมาก ไหนคนนี้ยังอีก จะไปอีก อืม ยังยัง ยังไม่หยุด อืมอืม อืมอืม ครับ เอฟ ซี พอเล่นเหนื่อย โอ้ลงไปกินน้ำแล้วนะครับ แม่ก็กินไปกินต้น ต้นกกนะที่เขาทอเสือ ดูนะครับ พากันไปกินนะ โอ้ ไล่จนเหนื่อยนะมันนี่นี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นู่นทางข้างหน้าเขาจะเป็น จะเป็นต้นข้าว เราจะให้เขากินต้นไหน ต้นกก นะครับ ต้นกก นู่นนะ เขาจะกินกัน นี่ไปแถวนู้นก็น่าจะมีที่ปล่อยให้กินอยู่นะครับ ฝั่งนู้นแต่มันติดต้นไม้เขานะครับเราก็ต้องดูแล ไม่ให้โดนต้นไม้ นะครับ สงสัยเหนื่อยนะลงกินน้ำ ไม่ใช่แค่มันนี่เหนื่อยนะผมก็เหนื่อยนะแม่แม่ ดู ถ่ายรูปออกมาสวยมาก นะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเยี่ยมเยียนนะครับ มันนี่ก็มาได้นะครับผม เราเปิดต้อนรับ พาแม่แม่ เอฟ ซี เที่ยวนะครับ มาดู วิถีชีวิตนะ เลี้ยงช้าง นะครับอยู่กับเด็กๆ ไปนู่นแล้วนะแม่ เขาก็ได้ออกมา เล่นนะครับ สนุกเขาแหละนะ ดูแล้ว ลงมากินน้ำกันนะแม่ดู ดูแล้วผ่อนคลายมาก อันนั้นเล่นโคลนเดี๋ยวนั้น เออเอา เล่นเข้าไป ลงไปอาบเลยโบ ข้าวเขานั้นข้าวไม่ใช่หญ้าเฮ้ย เฮ้ย ไป เออ ที่กินนั่น หญ้าทางนู้นเยอะแยะนั่น เขียวๆข้างหน้านู่น <coughs> พอเริ่มร้อนนะฮะก็เล่นโคลน นะครับเพื่อ คลายความร้อนนะครับ และเป็นการไล่แมลงด้วย นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว ลูกๆก็กินหญ้านะครับเด็ดกิน แม่ก็มาเล่นโคลน อืม เออ กินน้ำบ่เออกิน ย่องย่องย่องไปกินข้าวเขา เฮ้ยถอย เอาเลย ข้าวเขาได้นั้นมันไม่ใช่หญ้าได้ เฮ้ย หญ้านะกินได้แต่อย่ากินข้าว อืม น้อย มอมแมมเชียว นะครับหลังจากเขา เล่นเหนื่อย นะครับก็ มาเล่นน้ำ มากินหญ้าอย่างนี้นะครับ ก็ หลังจาก กินเสร็จ กินน้ำเสร็จนะเล่นโคลนเสร็จก็เดินหากินต่อนะครับช้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอบอุ่นอบอุ่นนะครับ มาฝาก เอฟ ซี ครบรถเลยวันนี้ นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ